ข้างนี้คือยังไม่ได้ทำ Dolly Eye ข้างนี้คือใช้ KATHY Dolly Eye Pencil นะคะ เทคนิคเพิ่มดวงตากลมโตหวานฉ่ำนะคะ แต่จะใช้เป็นสี So Shine นะคะ ศูนย์สอง ทาที่หัวตาแบบนี้ก่อน เพิ่มความสดใสนะคะให้กับดวงตา อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีน้ำตาลที่เป็นสีน้ำตาลแบบธรรมชาติมากๆเลย เราก็จะลากสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยน้อง ต่างไหม
มาก
Dolly Eye คือขึ้นแบบ
ที่สุด
ชุบขึ้นมาเลยจ้ะ อยากให้มันแบบดูโตขึ้นก็เขียนใต้ตาล่างแบบนี้อีกนิดนึง จบแค่นี้ค่ะ Before และ after เห็นไหม มันชัดมาก
ชัดมาก
แล้วเหมือนแบบใช้แอปพลิเคชันที่ทุกคนแบบชอบใช้กัน เติม Dolly Eye ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ในเวลาแค่ สามสิบ วิ ด้วยแท่งนี้แท่งเดียวเลยค่ะ ข้างนี้คือยังไม่ได้ทำ Dolly Eye ข้างนี้คือใช้ KATHY Dolly Eye Pencil นะคะ ส่วนไฮไลท์นะคะที่แบบเวลาทาแล้วสวยต้องใช้เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ นี่เดี๋ยวแต่เอามาทำกระจับปาก เพื่อให้ปากมันดู อือหือดู อวบอิ่มแล้วก็ตรงจมูกเนี่ย ตรงสันดั้งอะไรอย่างเงี้ย มันจะสวยมากเลยสีนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมดั้งมันก็จะมีระยิบระยับโหนกคิ้วอะไรได้หมดเลย ก็เป็นทั้ง shading แล้วก็เป็นทั้งไฮไลท์ในแท่งเดียวค่ะ ราคาถูกมาก สองร้อยเก้าสิบ บาท ฮัลโหล รีบไปตามเลยค่ะ